คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงจอย BSP D10s กันนะครับ แต่จะไม่ได้มาขยี้ว่ารายละเอียดจอยตัวนี้เป็นอย่างไร และก็มีฟีเจอร์อะไรบ้างนะครับ ตรงนี้ผมขอไล่ในฐานที่เข้าใจแล้วกันนะครับผม ประเด็นของคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงการใช้ BSP D10s นะครับ เชื่อมต่อกับบึบเน่ Nintendo Switch นะครับผมจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาฟังกันครับ สวัสดีคุณผู้ชมกับรายการ GAMETALK ตามใจฉันนะครับผมอย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับว่าคลิปนี้ผมไม่ได้มา ป้ายยาหรือมาขยี้ว่ารายละเอียดตัวจอย BSP D10s เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ แต่จะมาเจาะจงตรงที่ว่าการใช้จอย BSP D10s เนี่ยในการเล่นเกม Nintendo Switch เนี่ยเป็นอย่างไรกันนะครับผม ซึ่งอย่างที่คุณผู้ชมทราบดีนะครับว่าตัวจอยเนี่ยมีฟีเจอร์อย่างไรบ้างขอไล่ในฐานที่เข้าใจแล้วกันนะครับ เพราะว่ามีบางช่องเนี่ยได้ ทำรายละเอียดไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าจากที่สังเกตมาเนี่ยยังไม่เห็นการเชื่อมต่อกับ Nintendo Switch แบบละเอียดเลยนะครับผม คลิปนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการเอา BSP D10s เนี่ย มาเล่นกับ Nintendo Switch เนี่ยอย่างละเอียดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อแล้วก็ รองรับอะไรนู่นนั่นนี่ไหม คลิปนี้มีคำตอบทั้งหมดนะครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยครับ อันดับแรกพอคุณผู้ชมเปิดเครื่องมานะครับผมให้คุณผู้ชมเข้ามาที่คำสั่งนี้เลยนะครับผมคำสั่งนี้นะฮะปึ๊บ นี่ฮะแล้วก็เลือกคำสั่งแรกตามนี้เลยนะครับ ต้องขออภัยด้วยที่เป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะแต่เอาเป็นว่าง่ายๆ คือเข้า ปุ่มจอยแบบนี้ฮะเข้าปุ่มจอยนี้แล้วก็เลือกคำสั่งแรกเลยจ้าประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วทีนี้นะครับให้คุณผู้ชมกดปุ่มนี้RT ค้างไว้แบบนี้ แล้วก็กดปุ่ม power หรือ home ค้างไว้ครับผม แล้วรอแป๊บหนึ่งครับ นี่ฮะคุณผู้ชมครับเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วจ้า เท่านี้คุณผู้ชมก็สามารถไปเล่นเกมบนเครื่อง Nintendo Switch ได้เลยนะครับ แต่คุณผู้ชมครับ มันจะมีกรณีอย่างนี้นะครับผม ถ้าคุณผู้ชมเชื่อมครั้งแรกแล้วนะครับผมมันจะเกิดเหตุแบบนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยขอเท้าความอย่างนี้ก่อน คุณผู้ชมถ้าเวลาเล่นเกมบนเครื่อง Nintendo Switch เนี่ย แน่นอนว่าถ้าคุณผู้ชมเอาจอย Xbox แล้วก็ 8 บิตโดที่มันเป็นตัวแปลงจอยนะครับไปเสียบปุ๊บเนี่ยทีนี้คุณผู้ชมต้องจินตนาการว่าจอย Xbox ตอนเนี้ย เป็นการกดปุ่มเหมือนกับจอย Pro หรือว่าจอยคอนไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะอีหลอบเดียวกันเลยนะครับ ทีเนี้ยประเด็นคือตัวเนี้ยมันกลายเป็นอย่างนี้ครับผม สมมุติว่าตอนเนี้ยมันกลายเป็นจอย Xbox จริงๆไปเลยนะครับเนี่ยฮะ X Y R X Y R A B มันจะเป็นอย่างนี้ ทีนี้ถ้าเอาง่ายๆครับว่าถ้ากดปุ่มตามจอย Xbox โดยตรงเลยเนี่ย จากตรงนี้จะเป็น A นะครับ คุณผู้ชมดูเลย เนี่ยมันจะกลายเป็นปุ่ม A จริงๆไปเลย แล้วก็ถ้ากดปุ่ม B ตามจอย Xbox นะครับเนี่ยมันก็กลายเป็น B จริงๆไปเลยนะครับผมทีนี้มันมีวิธีแปลงร่างเป็นอีกแบบหนึ่งครับให้มันเหมือนกับจอย Pro หรือว่า Joy-Con จริงๆไปเลยนะครับวิธีทำก็คือคุณผู้ชมกดปุ่ม power แล้วก็ YA อิงตามจอย Xbox ค้างไว้นะครับค้างไว้แป๊บหนึ่งนะฮะนี่มันก็จะสั่นครับผมทีนี้หลังจากที่สั่นปุ๊บนะครับจะให้คุณผู้ชมดูตามนี้เลยนะครับหลังจากที่กดเรียบร้อยแล้ว แล้วมาทดสอบปุ่มอีกทีครับและทีนี้ผมกดปุ่มนี้นะฮะให้ B ตรงนี้เป็น A จริงๆเหมือน Joy-Con หรือจอย Pro แล้วนะครับ นี่มันกลายเป็นปุ่ม A เหมือนกับ Joy-Con หรือ จอย Pro เรียบร้อยแล้วนะครับผม ประมาณนี้เลยจ้านี่ฮะ กดเรียบร้อยปุ๊บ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 แบบนี้นะฮะเนี่ย แล้วก็ปุ่มข้างบนนี่ขอละในฐานที่เข้าใจแล้วกันนะครับให้จินตนาการว่าเป็น R Z R L Z L อะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นปุ่มลบ เนี่ยฮะนี่เป็นปุ่มลบปุ่มบวกส่วนปุ่ม T นี่นะครับเป็นเปรียบเสมือนกดปุ่มถ่ายรูปนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะกดให้คุณผู้ชมดูเลยคือถ่ายรูปนี่หมายถึงปุ่ม screenshot หรือว่า capture นะครับเนี่ยสมมติว่าปุ่ม T ตรงนี้นะครับกดแล้วนะครับปึ๊บนี่มันจะเป็น screenshot แบบนี้เลยนะครับผม ประมาณนี้ครับ ถ้าถามว่าจอยตัวนี้นะครับรองรับ motion sensor หรือ gyro สำหรับ Nintendo Switch ไหมนะครับคำตอบก็คือผมเปิดเกม Zelda Breath of the Wild นะครับแล้วจะยิงธนูให้คุณผู้ชมดูนะครับนี่ ปรากฏว่ามันรองรับ motion sensor หรือ gyro จริงๆนะครับผม ทำนี้เลยนะครับโอเค ทีนี้ถ้าถามว่าเราจะเอา จอของ Nintendo Switch เนี่ยเอาไปใส่ตรงกลางเหมือนกับ พวกมือถือ iOS Android ได้ไหมคำตอบคือได้ครับผมอันดับแรกนะครับให้คุณผู้ชมเอา Nintendo Switch เนี่ยเสียบไปอย่างนี้นะครับเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะนี้เลยเสร็จแล้วทีนี้นะครับให้คุณผู้ชม ดึงจอยฝั่งซ้ายแบบนี้นะครับแล้วทีนี้คุณผู้ชมจับแบบนี้ไว้นะครับแล้วก็กดเอาไว้เบาๆนะครับผมแล้วก็ เสียบเข้าไปเลยครับมันจะยากหน่อยนะครับผมนี่ฮะตอนนี้ก็คือเสียบเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมเสร็จแล้วทีนี้คุณผู้ชมก็สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลง แบบนี้ได้นะครับแต่ว่าระวังนิดนึงนะครับว่าพยายามอย่าเลื่อนลงเยอะนะครับไม่งั้น เครื่องมันอาจจะหล่นและเสียหายได้เลยนะครับผมเนี่ยฮะให้คุณผู้ชมดูเลยหลังจากที่ใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับแต่แล้วทีนี้ก็คุณผู้ชมก็ไปเล่นเกมตามปกติได้เลยนะครับผมโอเคครับ อ๋อและขอเพิ่มเติมคุณผู้ชมนิดนึงนะครับว่าถ้าคุณผู้ชมจะใช้พัดลมเป่า Nintendo Switch นะครับผมยังไงซะคุณผู้ชมก็ต้องหาสาย USB เนี่ยมาเสียบกับอันนี้แล้วก็เอาไปเสียบกับอะแดปเตอร์เพื่อที่จะทำให้พัดลมใช้งานได้นะครับผมโอเคครับ ความรู้สึกหลังใช้จอยตัวนี้นะครับ เอาแบบสั้นๆเลยละกันนะครับผม อย่างแรกเนี่ย จับโอเคนะครับ แต่ว่ามันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือเรื่องของอนาล็อกครับอนาล็อกเนี่ยมันจะเล็กไปหน่อยเท่านั้นเองนะครับทำให้บางทีเนี่ยถ้าขยับไปไหนนู่นนั่นนี่เนี่ยมันจะไม่ค่อยถนัดนะครับสำหรับใครที่มือใหญ่แล้วมาเล่นเกมบนเครื่อง Nintendo Switch นะครับผม ประมาณนี้ครับ และก็โดยส่วนตัวผมคิดว่าจอยเนี้ยใครที่มี Nintendo Switch แล้วเนี่ยก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ขอนอกเรื่องนิดนึงว่าใครที่เล่นเกมมือถือเล่นเกมบน PC แล้วก็มีเกมของ Nintendo Switch เนี่ยนะครับ ผมคิดว่าจอยเนี้ยเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่แนะนำเลยนะครับผม ประมาณนี้ครับ คุณผู้ชมก็ลองสอยมาเล่นกันได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้ามีความเห็นอะไรเพิ่มเติมหรือว่ามีความเห็นต่างอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ โอเค ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับรายการ GAMETALK ตามใจฉันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผิดพลาดประการใดๆไป ขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามคลิปจ้า สวัสดีครับ